เริ่มหุงข้าวกันเลยนะคะ หลังจากที่ซาวข้าวเสร็จแล้วก็ตั้งเตาได้เลย น้ำเนี่ยจะอยู่ที่ปริมาณ 1 ข้อนิ้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้ นะ แล้วก็ความร้อนของเตาก็จะเปิดอยู่ที่ปานกลางนะคะ ตรงกลางพอดีนะ แล้วก็ถ้าหากว่าหุงครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนี่ย ให้ลองหุงที่ 15 นาทีก่อน แล้วถ้ายังไม่สุกเปลี่ยนเป็น 18 นาทีนะคะ เอาจานบ้านฝาหม้อหายไปละก็เอาจานปิดให้มันแบบแง้มๆ พอมีให้รูอากาศออกมาได้แบบนี้นะ อย่างของ ทีเคเนี่ยรู้แล้วว่า 18 นาที ทีเคก็จะทิ้งไว้ที่ 18 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยกออกจากเตาแล้วก็ปิดนะคะ ปิดฝาหม้อให้สนิทแบบนี้ ทิ้งเอาไว้สักประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วค่อยมาตักออก ก็ได้เวลาเอาออกจากหม้อแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถ เอาออกจากหม้อได้หมดทุกเม็ด ไม่ติดก้นหม้อ แล้วก็สุกสม่ำเสมอทั่วกันทุกเม็ดหรือเปล่านะคะ นี่เอาออกมาให้ดูหมดเลย ไม่มีตัดต่อเลยนะคะ นี่ดูหม้อได้ หมดเกลี้ยงเห็นไหม ไม่มีแบบเป็นข้าวเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลข้าวไหม้ติดก้นหม้อเลยนะคะ แล้วนี่แล้วก็นี่จำนวนข้าวที่ได้ทั้งหมด 1 ถ้วย เยอะมากเลยดูสิ นะกินได้ทั้งบ้านเลยนะคะ ข้าวแค่ถ้วยเดียวได้ออกมาประมาณขนาดนี้เลย นะก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับบ้านไหนที่มาอยู่เมืองนอกไม่อยากซื้อหม้อหุงข้าว เด็กหอเด็กนักเรียนน้องๆนักเรียนนะคะ ไปลองทำข้าวแบบนี้ดูนะคะ
สูตรที่2นะคะ อันนี้เป็นสูตรสำหรับหม้อที่เป็นสแตนเลสเนาะ อันแรกที่ ทีเคทำให้ดูเนี่ยเป็นหม้อเทฟลอนนะคะ สำหรับหม้อที่เป็นหม้อสแตนเลสธรรมดาเนี่ย ทีเคให้ใส่เนยนะ เนยก็อย่าเอาเป็นเนยรสเค็มนะคะ เอาเป็นเนยที่ไม่ได้ผสมเกลืออยู่ในนั้นนะ ก็ตักออกมาสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับข้าว 2 ถ้วย เนาะ แล้วก็เอามารวนๆกวนๆกับข้าวเขาสักนิดนึงกับข้าวกับน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็หุงตามวิธีเดิมเลย เอาจานปิด ถ้ามีฝาหม้อก็ใช้ฝาหม้อนะคะ บ้านนี้ฝาหม้อหายเกลี้ยง นะ ย้ายบ้านบ่อยเกิน ฝาหม้อหายหมด นะ แล้วก็เปิดรูอากาศเอาไว้นิดนึงนะคะ 18 นาทีเหมือนเดิม เพราะว่า ทีเครู้แล้วว่าบ้านเตาดิฉันเนี่ยหุงสุกที่ 18 นาทีนะคะ พอสุกแล้วปุ๊บ ก็ปิดฝาเอาไว้ทิ้งเอาไว้อีกสัก 5 นาทีนะคะ แล้วก็ถึงจะตักออกได้ ไอ้ตอนที่ปิดฝาไว้ 5 นาทีเนี่ย มันเพื่อให้แบบข้าวมันระอุ ให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะแต่ถ้าหากว่าไม่ปิดฝาแล้วพยายามที่จะตักออกเลยเนี่ยมันจะยังมีติดก้นหม้อนิดนึงนะคะ ก็ดูได้ทั้งเทฟลอนและไม่เทฟลอนก็สามารถหุงให้มันสุกสม่ำเสมอไม่ติดก้นหม้อได้ไปลองทำดูนะคะ วิธีนี้ไม่จำเป็นต้องมีหม้อหุงข้าวก็สามารถหุงข้าวให้สุกอร่อยได้เหมือนกันค่ะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะคะ และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปลาสวัสดีค่ะ